รู้หรือไม่ ฉลาม คือนักล่าที่เกิดมาสมบูรณ์แบบ จนแทบไม่ต้องวิวัฒนาการมานานกว่า 400 ล้านปี ฉลามมีประสาทรับกลิ่นที่เฉียบคม จนสามารถตรวจจับเลือดเพียงหนึ่งหยดในน้ำปริมาณเท่าสระว่ายน้ำได้ แต่สิ่งที่ทำให้มันเหนือกว่าคือ อวัยวะรับคลื่นไฟฟ้า รอบจมูกที่ชื่อว่า Ampullae of Lorenzini ทำให้มันรู้ได้ว่าเหยื่อที่หัวใจกำลังเต้นอยู่ที่ไหน แม้ซ่อนตัวอยู่ใต้ทรายก็ตาม ฟันของฉลามไม่ได้มีแค่หนึ่งชุด แต่มีเป็นสายพานฟัน หากหลุดก็มีฟันใหม่ดันขึ้นมาแทนทันที บางชนิดเปลี่ยนฟันนับหมื่นซี่ตลอดชีวิต เรียกได้ว่าการไปหาหมอฟันคือสิ่งที่มันไม่เคยต้องทำเลย แม้จะมีภาพลักษณ์ดุร้าย แต่ในความเป็นจริง ฉลามส่วนใหญ่ไม่สนใจมนุษย์ และพวกมันมีบทบาทสำคัญมากในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศในทะเลทำให้ท้องทะเลแข็งแรง แม้ตัวเองจะถูกเข้าใจผิดมานานก็ตาม